กว่า สิบ ปีแล้วที่มิตรภาพไทยได้ก่อเกิดขึ้น ณ ชุมชนเล็กๆของกัมพูชา ด้วยโครงการพัฒนาชุมชนในกัมพูชา ซึ่งรัฐบาลไทยโดยกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ และกรมการพัฒนาชุมชน ได้มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของชาวกัมพูชา ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสองชุมชน บนถนนที่เชื่อมโยงการคมนาคมระหว่างสองประเทศ และอีกหนึ่งชุมชนที่มีชายแดนติดกัน ปัจจุบันคุณค่าจากผลแห่งการพัฒนานี้ ส่งผลให้บ้านบางขยัก พัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ยั่งยืนแล้ว และชาวบ้านก็สามารถลดรายจ่าย หลายบ้านที่นี่ต่างก็เลี้ยงสัตว์ และปลูกผักต่างๆกันไว้กิน รวมทั้งยังเพิ่มรายได้ด้วยการรวมกลุ่มทำอาชีพผลิตสินค้าเพื่อสร้างรายได้กันต่อไป
សូមអរគុណយ៉ាងច្រើនដែលព្រះរាជាណាចក្រថៃបានជ្រើសរើសទីនេះហើយធ្វើឲ្យប្រជាជននៅទីនេះមានឱកាសបានអភិវឌ្ឍខ្លួនហើយនឹងចេះថែរក្សាសិទ្ធិចេះគ្រប់គ្រងនៅសេដ្ឋកិច្ចផ្ទាល់ខ្លួនក្នុងគ្រួសារក៏ដូចជាសហគមន៍។
ผลจากการพัฒนานี้ได้เกิดที่บ้านโอกีกันดารเช่นกัน โดยชาวบ้านสามารถพลิกฟื้นผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบ มาเพาะปลูกพืชผลด้วยความรู้และภูมิปัญญาที่ได้รับจากการอบรมและเรียนรู้ ทำให้มีแหล่งอาหารไว้บริโภคในครอบครัว
សម្រាប់ការរស់នៅរបស់ខ្ញុំបាទមកដល់សព្វថ្ងៃនេះនៅក្នុងគ្រួសារគឺថាមានការផ្លាស់ប្ដូរច្រើន។
โทรน อดีตทหารเขมรแดงได้เล่าให้ฟังว่า พวกเขาไม่ต้องใช้เงิน เพราะเขาปลูกทุกอย่างที่กิน และชุมชนก็มีความรักความสามัคคี มีการแบ่งปันกัน ที่สำคัญคือการได้เรียนรู้และทำกิจกรรมด้านการเกษตรร่วมกันในศูนย์เรียนรู้ของโครงการ
สถานที่ตรงนี้นะฮะพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ เราเริ่มก่อก่อร่างสร้างมานะครับร่วมกับฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะ เราก็มุ่งหวังว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนกัมพูชาในทุกๆเรื่องนะครับ เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพนะเราการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงของเรามามาถือปฏิบัตินะครับ
และวันนี้ที่บ้านตะโบกวินก็ประสบความสำเร็จ และพร้อมเป็นต้นแบบเพื่อขยายผลการพัฒนาชุมชนร่วมกันของไทยและกัมพูชา หนึ่งในผลสำเร็จที่สำคัญ คือการสร้างต้นกล้าเยาวชน ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนแห่งนี้ต่อไป
ដំបូងខ្ញុំធ្វើនេះខ្ញុំបានពួកអើយបងបងក៏មកគាត់មក មកបង្ហាត់បង្រៀនខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏ទៅមើល YouTube យកចំណេះដឹងពី YouTube ខ្លះក៏ពីគាត់ខ្លះក៏ខ្ញុំយកមកធ្វើក៏មកដាំ។
หลังจากได้ไปศึกษาดูงานในประเทศไทยแล้ว ตรึกปรินยังหาความรู้และทักษะเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ทำให้วันนี้ครอบครัวที่มีสมาชิกถึง เก้า คน มีความเป็นอยู่ดีขึ้น เพราะสามารถช่วยกันสร้างรายได้และลดรายจ่ายในครอบครัว
ผลสัมฤทธิ์ในในระยะแรกนั้นถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องการคนที่ สามารถที่จะพึ่งพาตนเอง หรือว่ามีใจที่จะรักนะครับในการที่จะใช้ศักยภาพตนเองนะครับในการ ดูแลคุณภาพชีวิตของตนเอง และก็ สามารถที่จะขยายผลต่อไปสู่คนอื่นได้ อย่างของน้องปินเนี่ยถ้ามาเป็นระยะที่สองเนี่ยเรามองเขาว่าเขาจะเป็นตัวแทนของชุมชนในเรื่องของการเป็นปราชญ์ชุมชนนะครับในการให้ความรู้กับคนอื่นต่อๆไป
แล้วอะไรคือมิตรภาพไทยในกัมพูชา นั่นคือความภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้ได้รับความสุข นอกจากนี้บุคลากรภาครัฐ ทหาร และประชาชนของไทยและกัมพูชา ก็ได้ทำงานร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เกิดมิตรภาพระหว่างกัน อันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และประเทศไทยยังมีโอกาสที่จะขยายความร่วมมือด้านต่างๆ กับราชอาณาจักรกัมพูชา ภายใต้บรรยากาศแห่งมิตรไมตรีที่ดีอย่างนี้ต่อไป